สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องเจ้พรเต่างอยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดผาลานนะคะ อ่านมาเบิง คุณยายต่ำนะคะเด้อเบิงโคกคนนะ
อืมตำบักทั่ว
ซื้อคุณยายอย่างคะเนี่ย
ยายลำเพียน
ยายลำเพียนนะคะ มือต่ำของเรานะคะ ปลาร้านัวเห็นอยู่บ่คะปลาร้าสาวเต่างอยค่ะ ใส่แล้วเนาะ
จ้า
โอเค
โอ้
จวดจวดเลยยาย
เอามากั้นแต่คืน
ซิมซิมเบิงดูยาย
ฮะ
แสบบอยาคู่พชิสัน
เว้นแล้วล่ะ
ซิมเบิงนะคะ
ถามคนนี้
อ่ากดไลค์ให้หน่อยค่ะ ยกโป้ให้เนี่ย
โอ้แซ่บเด้แซ่บแซ่บ
ยายว่าอยากอายยายอยากอายค่ะ
เมื่อคืนมันก็จะออกตีสี่
มาเบิงตำบักทั่วเพิ่นนะคะ
มีอยู่ดอกพอได้กินอยู่ดอกเนาะจับกิน
เอาใส่ถ้วยนะคะห้ามบริใส่จานนะคะ อ่า
เลยเลย กินเบิ่งเด้อ
อ่าค่ะ ไปเบิง ไปเอิงคุณ สวัสดีค่ะ คุณพี่วิสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ตอนนี้เราสายบุญนะคะ เราพากันมาที่วัดอะไรคะพี่
วัด ถ้ำพลาน
ถ้ำพลานนะคะ สายบุญของเรามาดูน้องเอวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียกเรียกคุณพี่แล้วกันนะยังสาวอยู่นะ
อ่าค่ะพี่ตุ๋ยค่ะ
พี่ตุ๋ยนะคะ วันนี้พี่ตุ๋ยทำอะไรนะคะเป็นเนย
จ้า ค่ะทำยำค่ะ
อ่าสายบุญนะคะ วันนี้เจ๊พรมา
ค่ะ
มากับรถพี่ตุ๋ยนะคะ วันนี้สายบุญของเรานะคะ ยำนะคะ ยำวุ้นเส้นนะคะ คนสวยยำยำนะคะ ไปดู ไปดูพี่ดาของเรานะคะ สายบุญจะชวนน้องพรมาตลอดนะคะนอนนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดาพาน้องเจ๊พรเต่างอยมาที่ไหนคะ
ทีมงานมาทำบุญวันเนี้ย
นะคะ ขอบคุณมากนะครับพอพอเราไปทำบุญเสร็จเราจะไปหาเห็ดใช่ไหมคะ
ไปเดินป่า
<laughs> เราจะไปเดินป่าหาเห็ดนะคะ กด subscribe และใบมะกรูดให้ช่องเจ๊พรเต่างอยนะกดติดตามนะคะ
ถ่าย
วันนี้อาหารกับมี่นี่ค่ะ โอ้อาหารของน้องพรกับมี่อันนี้นะพี่น้องเด้อนี่นี่ วันนี้มีผักขมของป๊อปอายนะคะ สาวโอลิฟนะคะ มีแคบหมูแล้วก็ทอดไก่ของเจ๊พรเต่างอยนะคะ พี่น้องคนนะอ้าวดูพรีเซนเตอร์ไก่นะคะ สงสัยสิได้แกะค่ะแกะโชว์เบิ่งดูค่ะแกะออกเลยค่ะ นะ ดูคนสวยของเรานะคะ อ่าสวัสดีค่ะห้าร้อยสิบเอ็ดคนที่ดูตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ อ่าจังหวัดสกลนครนะคะซิตี้ มาดูของหวานของพี่วินะคะ พี่วินี่ก็จะสายเต่างอยนะคะ ลูกหลานพญาเต่านะคะ วันนี้มาเป็นถาดนะคะ วันนี้คุณพี่ก็เอาเอาอะไรมาครับพี่วุ้นเนาะ วุ้นฟักทองนะคะ อ่าสู่บรรพบุรุษนะคะ วันนี้เราก็ จะได้กินกันทั่วหน้านะคะ ดูหนูแอลนะคะ อย่าลืมกด ติดตามนะคะ ให้ช่องเจ้พรเต่างอยนะคะ ขอบคุณค่ะมาเด้อมาเด้อค่ะเฮ็ดบุญเอาบุญค่ะสาธุ